นี่มันอะไรกันโอ้ หากว่าพวกเจ้าต้องการมาโจมตีอาณาจักรโลกแล้วล่ะก็ต้องผ่านข้าผู้นี้ไปก่อนให้ได้ เฮ้เจ้าเด็กน้อยอย่าได้ประเมินความสามารถของตนเองนั้นสูงเกินไป ตายซะแย่แล้ว ด้วยการโจมตีของพี่เย่ข้าคิดว่าเจ้าเด็กนั่นมันคงจะไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> โหนี่พวกเจ้ามั่นใจขนาดนั้นเลยงั้นหรือ เหิมนี่เจ้าเป็นใคร เอ๊ะนี่ข้ายังไม่ตายอย่างนั้นหรือ ข้าต้องขอบคุณท่านมากเลยที่ได้ช่วยชีวิตข้าไว้ เจ้าแห่งอาณาจักรล้านช้างงั้นหรือ เป็นเจ้าใช่ไหมที่เป็นคนสังหารลูกชายข้า ได้โปรดท่านระวังตัวด้วยพวกเขาทั้งคู่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นถึงระดับเทพ เจ้าอย่าได้เป็นห่วงข้าเลยไม่มีใครในโลกนี้ที่จะสามารถทำอันตรายต่อข้าได้ทั้งนั้น เจ้ากำลังจะตายแล้วยังจะมาพูดเรื่องไร้สาระอีกอย่างนั้นหรือ วันนี้ข้าจะเอาชีวิตของเจ้านั้นเพื่อมาไว้อาลัยแก่ลูกชายของข้าเอง เปลวไฟนี้มันเพียงพอที่จะสามารถสังหารผู้ที่อยู่อาณาจักรเทพได้เลยและเจ้าเป็นเพียงผู้ปกครองอาณาจักรเล็กๆเท่านั้นคิดหรือว่าจะเหลือรอดไปจากการโจมตีนี้ของข้าได้ โอ้เหมือนว่ามันก็พอจะร้อนใช้ได้นี่ เอ๊ะ อะไรกันจานโม่เป็นถึงระดับเทพขั้นต้นแต่เขากลับถูกสังหารด้วยกระบวนท่าเดียวเหตุใดเจ้าเฉินซวนถึงได้แข็งแกร่งเช่นนี้ ยอถือว่าโชคอย่างดีที่ข้าได้นำสิ่งประดิษฐ์ดาบทลายท้องฟ้าติดมาด้วย ถึงแม้ว่าการใช้สิ่งประดิษฐ์ดาบทลายท้องฟ้านี้มันจะมีผลกระทบไปถึงการทำลายล้างอาณาจักรโดยรอบทั้ง10แห่งแต่ตราบใดที่ข้าสามารถล้างแค้นให้กับน้องชายของข้าได้นี่มันก็ถือว่าคุ้มค่าเฉินซวนเจ้าจงตายไปซะ โหใช้สิ่งประดิษฐ์งั้นหรือน่าสนใจดีนี่เช่นนั้นข้าจะเล่นกับเจ้าเอง <laughs> เจ้าต้องการที่จะต่อกรกับสิ่งประดิษฐ์ดาบทลายท้องฟ้าของข้าด้วยพลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยแค่นั้นงั้นหรือ อะไรเนาะพลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยแค่นั้นสามารถต้านทานการโจมตีดาบทลายท้องฟ้าของข้าได้อย่างไรกัน เป็นไปไม่ได้ โอ้พระเจ้าพลังของท่านนั้นมันช่างเยี่ยมยอดมากเสียเหลือเกิน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะกำแพงกั้นระหว่างดินแดนมัน แย่ละสิกำแพงสุดท้ายของอาณาจักรโลกมันได้พังทลายไปแล้วอากาศทั่วทั้งอาณาจักรแห่งนี้มันก็จะหายไปนะสิอะไรนะเจ้าพูดจริงงั้นหรือเช่นนั้นแล้วเราจะอยู่ได้อย่างไรกันหากปราศจากอากาศหายใจ นี่มันอาณาจักรโลกแห่งนี้จะล่มสลายแล้วงั้นหรือ เอ๊ะฝีมือข้างั้นหรือโทษทีจู่ๆพลังของข้ามันก็ไม่สามารถควบคุมได้นะ เฮ้ทุกคนได้โปรดใจเย็นก่อนอาณาจักรโลกนั้นจะยังไม่ล่มสลายหรอกนะอะไรนะจริงอย่างนั้นหรือหมิงอันหรือว่าเจ้านั้นจะรู้วิธีการซ่อมแซมบาเรียของอาณาจักรโลกแล้ว ฮึข้าไม่รู้บัดซบเอ้ยแล้วเจ้าจะมายืนพูดพร่ำทำเพลงอะไรอยู่เอากล้วยข้าไปกินซะ แต่ว่าพวกเราจะมายอมแพ้เอาง่ายๆแบบนี้งั้นหรือเดิมทีดินแดนแห่งนี้มันคือสถานที่ลี้ภัยแต่ทว่าคนรุ่นแรกได้อาศัยความเชื่ออันแน่วแน่ในการขยายอาณาเขตและได้เพิ่มจำนวนขึ้นจนถึงทุกวันนี้และบรรพบุรุษของพวกเราก็สามารถเอาชีวิตรอดจากความยากลำบากดังกล่าวมาได้ดังนั้นพวกเราคนรุ่นหลังจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบนี้ได้อย่างแน่นอน ที่พี่หมิงอันได้พูดมาก็ถูกพวกเราจะมายอมแพ้ไม่ได้ เช่นนั้นแล้วพวกเรานั้นจะมีความสามารถที่จะทำอะไรมันได้ล่ะแม้แต่ผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ก็ได้จากพวกเราไปแล้ว อย่าได้เพิ่งสิ้นหวังไปตัวข้าในตอนนี้ก็ได้มาถึงขอบเขตของอาณาจักรเทพแล้วและข้าก็ขอสัญญาเลยว่าจะหาทางนำอาณาจักรโลกแห่งนี้ไปสู่หนทางแห่งแสงสว่างให้ได้นี่หมิงอันเจ้าสามารถบรรลุขอบเขตเทพแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือนี่ขนาดคนแบบหมิงอันเขายังสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้เลยและเหตุใดทำไมพวกเราจะต้องมาสิ้นหวังด้วยล่ะ นี่หมิงอันเจ้านั้นคือความหวังสุดท้ายของพวกเราในดินแดนแห่งนี้นะ ทุกคนอย่าได้กังวลไปเชื่อใจข้าได้เลย โหเจ้านั้นไม่เลวเลยนี่ที่สามารถเอาชนะใจผู้คนในอาณาจักรโลกมาได้เช่นนั้นแล้วข้าคงจะต้องให้ของรางวัลชิ้นใหญ่แก่เจ้าหน่อยแล้วกัน เอ๊ะสิ่งนี้มันคืออะไรกันสิ่งนี้คือเศษชิ้นส่วนโลกที่มันจะช่วยเจ้าสามารถสร้างดินแดนใหม่ขึ้นมาได้เอ๊ะจริงอย่างนั้นหรือ
โฮสต์ท่านต้องการที่จะเปิดใช้งานชิ้นส่วนโลกใช่หรือไม่
ใช่ข้าต้องการเปิดใช้งานเศษชิ้นส่วนโลก เอ๊ะตอนนี้เจ้าจงหลับตาแล้วลองจินตนาการถึงโลกที่เจ้าต้องการดูสิ โลกที่ข้าต้องการงั้นหรือ มันคงจะต้องใหญ่โตและต้องสวยงามมันจะต้องเป็นสถานที่ที่พวกเราอยู่แล้วไม่แออัดและจะต้องมีอากาศอันบริสุทธิ์ให้พวกเราไว้หายใจ นี่มีมหาสมุทรด้วยล่ะเฮ้ยอย่าลืมท้องฟ้าอันสดใสด้วยล่ะ นี่มันช่างงดงามมากอาณาจักรโลกแห่งนี้ได้กลายไปเหมือนดินแดนแห่งความฝันแล้วงั้นหรืออาณาจักรโลกของพวกเรานั้นมันช่างสวยงามมากในตอนนี้มันช่างแตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง ข้าต้องขอขอบคุณท่านมากหากว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านแล้วล่ะก็คงจะไม่มีอาณาจักรใหม่สำหรับพวกเราในตอนนี้ได้โปรดตั้งชื่ออาณาจักรใหม่ให้พวกเราด้วยเถิดเจ้าต้องการให้ข้าตั้งชื่ออาณาจักรให้ใหม่งั้นหรือ อาณาจักรใหม่การเริ่มต้นใหม่ดินแดนโลกที่ถูกทิ้งร้างดินแดนที่ผู้ปกครองได้หายจากไปแล้ว เอาละข้าคิดออกแล้ว เช่นนั้นข้าขอเรียกว่าอาณาจักรแห่งแสงเป็นยังไงล่ะ อาณาจักรแห่งแสงที่หมายถึงความหวังและอนาคต เอาละต่อจากนี้ไปพวกเราจะเรียกอาณาจักรแห่งนี้ว่าอาณาจักรแห่งแสงโอ้วและพวกเราก็คือผู้คนในอาณาจักรแห่งแสง อาณาจักรใหม่แห่งนี้ก็ได้ถือกำเนิดแล้ว เช่นนั้นจะไม่มีผู้ปกครองอาณาจักรได้อย่างไรกันล่ะ เอ๊ะ นี่มันคือสิ่งประดิษฐ์ของอดีตผู้ปกครองอาณาจักรโลกนี่ ใช่แล้ว ข้าจะขอมอบเครื่องรางแห่งชีวิตนี้ให้แก่เจ้า และต่อจากนี้ไปเจ้าก็คือผู้ปกครองอาณาจักรแห่งแสงคนใหม่ พวกเราขอทำความเคารพท่านผู้ปกครองอาณาจักรคนใหม่ และพวกเรานั้นจะขอติดตามท่านไปจนชั่วชีวิต